เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะครับแล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Soul นะ วันนี้อยู่กับช่วงใครเก่งกว่ากันนะครับ ก็ระหว่างไอเซนกับอุน ตัวเก่านะ ก็มาดูกันว่าใครจะดีกว่ากัน อันดับแรกเลยไปดู ability ของ ทั้งสองตัวก่อน ไม่ได้ดีไม่ได้ดี มันต้องดูสมุดภาพสักครู่นะ ก็ มันก็จะนานนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันตัวละครเก่า ฝ่าจะถึงตัวละครใหม่ที่เปรียบเทียบกันก็จะนานหน่อย ตอนแรกเป็นมายุรินะ แต่มายุริ แพ้อุนไปแล้วนะครับ อุนคิโอร่าครับ สาย เอส พี ห้าร้อยแปดสิบสามครับ แล้วก็มีลิงก์ความเสียหายแรง สิบแปด หลบหลีก เก้า สังหารยมทูต อ่า ถ้าโจมตีสีแดง แล้วก็อันที่สองเป็นท่าโจมตีสีน้ำเงิน ความเสียหายปกติ ยี่สิบ ครับ ความเสียหายแรง ห้าสิบแปด ครับ อัตราหลบหลีก เก้า ครับ ฮิตไม่ตายบวกหนึ่ง แล้วก็หลบหลีกฉุกเฉินบวกหนึ่ง มีฮิตไม่ตายด้วยนะ มาดูทางด้านของไอเซนครับ ตัวนี้เป็นตัวสังหารยมทูต ซึ่งก็เหมือนกับอุนนั่นแหละ เพราะอุนสังหารยมทูตเหมือนกันนะ แล้วก็มีลิงก์ความเสียหายแรง สิบแปด ฟื้นฟูเมื่อเข้าฟิล ยี่สิบ เอ้ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ ลิงก์เกือบคล้ายกันครับ เป็นสาย เอส พี เหมือนกันครับ เอส พี ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับ เอส พี เยอะฝ่าอุนนะครับ มีทางด้านของสถานะด้วย ซึ่งอุนไม่มี ถ้าหนึ่งสีน้ำเงินครับ ถ้าสองถ้าสาม อ่า เป็นสับสน ability ความเสียหาย ยี่สิบ ครับ แรง ห้าสิบแปด มีฟื้นฟูเมื่อเข้าฟิล ขอบเขต แรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮิตไม่ตาย แล้วก็หลบหลีกฉุกเฉินบวกหนึ่ง เท่าที่ดูเหมือนไอเซนจะดีกว่านะครับ แต่ก็ ยังตัดสินไม่ได้ในนาทีนี้ ขอดูทางด้านของ Critical หน่อย Critical อุนเยอะกว่าครับ ไอเซนน้อยกว่า เอ ที เค ไอเซนน้อยกว่าครับ อุนเยอะกว่า อ่า ถ้ามองภาพรวมแล้ว ของอุนสมดุลฝ่า แต่ของไอเซนจะโดดไปทาง เอส พี ที่เยอะกว่า ทางนั้นต่อไปต้องไปดูการเล่นครับ การเล่นขอเป็นเล่นด่านง่ายๆที่ไม่ยากมันจะได้อ่าโอเคหน่อย ก่อนอื่นขออนุญาตใส่ลิงก์ให้ตัวละครเราก่อน ไม่งั้นอ่ารอมันโหลด skill นานเลยแหละ สีม่วง ใส่ได้ไม่มีปัญหาครับ ไม่มีผลอะไรเพราะว่าตัวละครมันไม่ได้อัพครับ มันก็จะ มันก็จะได้แค่ skill ที่ใส่ในตอนเนี้ยใช่ไหม ลิงก์ที่ใส่ในตอนนี้ เฮ้ยไม่ไม่ใส่ดีกว่า ผมว่า จะได้ดูทางด้านของรถคุณไทม์ด้วย เรื่องมากจริง อุ่นก่อน มาโจมตีตกปกติ ชึบชึบชึบใกล้มากเลย skill หนึ่ง ชึบพุ่งไปฟัน โอเค skill สองปาหอกไปไกลพอสมควร แต่ไม่ค่อยกว้าง skill สามโอ้ทั่ว map กระจาย โอเค ไอเซนครับ โจมตีใกล้เหมือนกัน แต่เหมือนจะไกลกว่าอุนนิดหน่อยนะเนี่ย ไม่ไม่ไม่เท่ากันเท่ากัน skill หนึ่งชึบโอ้ปล่อยพลัง skill สองปึ๊บระเบิดรอบตัว skill สามกว้างด้านหน้า เอ๊ะมันดีคนละอย่างครับ มันดีคนละอย่าง อุน skill หนึ่งพุ่งไปฟันค่อนข้างมีประโยชน์ ค่อนข้างดี ไอเซน skill หนึ่งปึ๊บถ่ายศัตรูไปด้านหน้านิดหน่อย ค่อนข้างวงแคบครับ ลักษณะเหมือนจะทำ damage แค่ประมาณตัวเดียวแถวเดียวประมาณนั้น อุน skill สองปึ๊บพุ่งหอกไปด้านหน้าไถไปไกลพอสมควรครับ ไอเซน skill สองปึ๊บโอ้สร้าง damage โดยรอบถือว่าโอเคครับ อุน skill สามมาปึ๊บ damage โดยรอบเหมือนกัน เหมือนจะกว้างกว่าไอเซนนิดหน่อยครับ ไอเซน skill สาม damage คมด้านหน้า อืมเหลือทางด้านของไม้ตายแล้ว
最後だ。セロオスキュラス。
โอ้สร้าง damage ด้านหน้าครับ กว้างนิดหน่อยแต่ไม่ได้กว้างมาก ต่อไปเป็นไม้ตายของไอเซนครับ
すぐにわかるぞ。砕けろ。
อู้ เอาละสิ หนักใจ เพราะรู้สึกว่า skill มันสูสีกัน แต่ว่าไม้ตายของไอเซนแลเหมือนจะดีกว่า อ่า เอาเป็นว่าผมตัดสินแล้วกัน โดยรวมผมให้ไอเซนครับ ให้ไอเซนชนะอุนไปเลย ไอเซนโอเคกว่าเยอะเลยอะ มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ พอ พอเปิดไม้ตายปุ๊บแล้วเหมือนกับว่ามันตัดสินได้เลยครับ ผมให้ไอเซนดีกว่านะ ดีแต่ดีพอกันไม่มาก คู่นี้ก็ จึงเป็นไอเซนแล้วกันครับที่ชนะไป โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้แหละ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ